สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราไปที่คุณดิลบาของพวกเราบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะไม่มีซีรีส์ของคุณดิลบา on air เลย แต่ว่าก็มีจ่อๆเนาะจ่อๆจอเอาไว้ว่าใกล้จะ on air ในปี 2025 ก็น่าจะเป็นเรื่องที่แสดงคู่กับน้องเฟยนะคะน้องเฉินเฟยวี่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแสดงคู่กับหนุ่มหล่อนะคะคุณเฉินชิงฉีนั่นเองก็มีทั้งจีนแนวปัจจุบันแนวลึกลับนะคะหนึ่งเรื่องแล้วก็มีจีน costume โบราณแนวเซียนเซียหนึ่งเรื่องซึ่งทั้งสองเรื่องน่าดูทั้งคู่แต่ก็ยังเงียบๆอยู่เลยไม่รู้ว่าจะ on ตอนไหนนะคะแต่ก็ลุ้นว่าอย่างน้อยช่วงซัมเมอร์เนี่ยจะต้องมีสักเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นของดิลบาของพวกเรานะคะตอนนี้นะคะสำหรับงานละครไม่มีอะไรคืบหน้าก็จริงแต่ว่าสำหรับวาไรตี้หรือว่าเรียลิตี้ก็ยังคงเห็นคุณดิลบานั้นอยู่ผ่านทางหน้าจออยู่นะคะเพื่อนๆก็คงจะได้เห็นแล้วก็ในบางวาไรตี้นั้นนะคะก็จะมีอย่างจางหลิงเฮ่อเนี่ยอะไรอยู่ด้วยในฉากเนาะในรายการเดียวกันนะคะก็ดูว่าเป็นแบบเคมีที่ดีๆแล้วก็ทำให้คิดเลยไปว่าอยากจะให้มีละครคู่กันมากๆเลยสำหรับจางหลิงเฮ่อนะคะกับทางด้านของดิลบาค่ะเอาละค่ะใน episode นี้นะคะก็มีข่าวน่ารักน่ารักนะคะมาฝากเพราะว่าคุณดิลบาเองก็ถือว่าเป็นดาราหญิงที่ดาราหญิงของจีนที่นิสัยดีมากๆเลยนะคะเธอนั้นแทบจะในวงการที่แบบเป็นเรื่องที่ conflict กันเนี่ยไม่ได้ยินเลยว่าเธอนั้นจะแบบมีเรื่องราวอะไรแบบที่ขนาดแฟนๆอะไรเงี้ยก็ไม่มีเรื่องราวที่กระทบกระทั่งกับเหล่าบรรดานักแสดงหญิงท่านอื่นเลยไม่มีเลยนะคะแต่ว่าเบื้องหลังเราก็ไม่รู้ <laughs> คนสวยมักจะมีคนอิจฉาเพื่อนๆค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเบื้องหลังจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าเบื้องหน้านี่ก็คือแหมใครๆก็ชมว่าคุณดิลบานั้นนะคะเป็นดาราที่แบบมีนิสัยอบอุ่นแล้วก็นิสัยดีมากๆอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงเลยนะคะคุณนิลบานั้นเคยร่วมงานนะคะกับคุณหลิวอี้หนิงถึงแม้ว่าจะไม่ได้คู่กันเพราะว่าคุณนิลบาก็มักจะเป็นคู่หลักเนาะเป็นนางเอกหลักส่วนทางด้านของคุณหลิวอี้หนิงก็จะเป็นตัวพระรองลงมาอีกทีหนึ่งดังนั้นแล้วอย่างเรื่องฉางเกอนะคะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คืออันเลอร์ก็คือทั้งคุณดิลบาเนี่ยได้แสดงคู่กับคุณหลิวอี้หนิงเพราะฉะนั้นด้วย connection แล้วก็ด้วยความสนิทกันนะมีแน่นอนนะคะดังนั้นพอเรื่องละครปรปักษ์จำนนนั้น on air ค่ะตั้งแต่ช่วงวันแรกๆเลยนะคะคุณดิลบาก็มีการโพสต์เป็นการโพสต์ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนนะคะซีรีส์เรื่องนี้ของคุณหลิวอีหนิงเป็นอย่างดีเลยนะคะในแง่ของวิธีการสนับสนุนของเธอนะคะก็อย่างตอนที่เรื่องอื่นๆด้วยนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องปรปักษ์จำนนนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะบางคนจะไปคิดว่าเอ้ยโปรโมทแค่เรื่องของหลิวอี้หนิงเหรอไม่ใช่เรื่องอื่นๆนะถ้าเป็นเพื่อนๆเธอแสดงเธอก็โปรโมทด้วยเช่นเดียวกันคือคนที่เคยร่วมงานกับคุณดิลบานะคะ ก็การช่วยโปรโมทนะคะซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็มีแฟนๆของคุณหลิวอี้หนิงเองแล้วก็แฟนๆของคุณดิลาบาเองก็ช่วยกันแชร์โพสต์ด้วยนะคะซึ่งการเคลื่อนไหวที่เรียกได้ว่าใจกว้างเช่นนี้นะคะก็ทำให้คุณดิลาบาก็ได้รับคำชื่นชมนะคะจากแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตเป็นอย่างมากเลยว่าโอ้โหค่ะสวยนะคะสวยงามแล้วก็ยังจิตใจดีอีกนะคะในเวลาเดียวกันนะคะเมื่อโปรโมทเรื่องปรปักษ์จำนนเนี่ยเธอเองอ่ะก็พูดถึงละครนะคะที่เป็นละครที่ตัวเองเป็นนางเอกอยู่ด้วยแล้วก็แบบว่ามีกำหนดที่จะ on air ในปี 2025 ด้วยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ที่ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวคือ1ก็สามารถจะช่วยโปรโมทปรปักษ์จำนนของเพื่อนได้ด้วยนะคะของคุณหลิวอีหนิงนะคะแล้วก็ยังโปรโมทนะคะซีรีส์ที่ตัวเองได้ถ่ายสต็อกเอาไว้เรียบร้อยอย่างชาญฉลาดค่ะซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเนาะเพราะว่าผู้ติดตามของคุณดิลบานี้เรียกได้ว่าได้รับแบบเธอเป็นคนที่ได้รับความนิยมสูงมากทั้งวงการบันเทิงเองแล้วก็วงการของเขาเรียกว่าอะไรวงการพรีเซนเตอร์ ambassador โฆษกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเธอก็อยู่ในระดับโลกเช่นเดียวกันก็ดึงดูดความสนใจมากมายเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งดาราซึ่งก็ไปไหนก็จะทำห้างแตกอยู่ตลอดเวลานะคะก็มีการพูดถึงความเชื่อมโยงนะคะเบื้องหลังก็คืออย่างที่บอกว่าทางด้านคุณดิลบาเคยร่วมงานแล้วก็ความสัมพันธ์กับคุณหลิวอี้หนิงนะคะเป็นลักษณะเหมือนพี่น้องเป็นพี่น้องกันแล้วก็อยู่คือยังไงดีล่ะคือมีข่าวเนาะออกมาว่าทั้งสองตอบโต้กันในลักษณะที่เป็นแบบพี่น้องนะคะแล้วก็หลิวอี้หนิงนั้นจะคอยปกป้องนะคะดิลบาอย่างแบบมีอารมณ์ขันอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งเป็นการ มีเขาเรียกว่าหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งมิตรภาพนะคะสนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วก็ยิ่งทำให้ความนิยมนะคะของทั้งคู่ก็เพิ่มสูงไปด้วยกัน ซึ่งก็มีชาวเน็ตเนาะก็ไปแซวคุณหลิวอี้หนิงด้วยนะคะประมาณว่าโอ้โหได้ระดับดิลบามาเป็นพลังประชาสัมพันธ์นี้เรียกได้ว่าได้ตัวแม่มาช่วยประชาสัมพันธ์กันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าเป็นลักษณะของการพูดแบบแซวๆเฉยๆนั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะการที่ยังไม่ได้ร่วมงานละครกันของคุณดิลบากับคุณจางหลิงเฮอเนี่ยค่ะก็มีคนจับตามองเนาะแล้วก็มีคุณไปอี้ด้วยใช่ไหมคะนี่3คนนี้เขาจะอยู่ในรายการวาไรตี้เดียวกันนะคะเดี๋ยวแอดวานดูซิว่ารายการวาไรตี้ชื่อภาษาอังกฤษมันคืออ๋อ Let's Start Wrestling Season 3 นั่นเองนะคะพวกเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนะคะก็คงมีโอกาสที่จะได้แบบนอกจากจะแสดงซีรีส์ร่วมกันในอนาคตแล้วเนี่ยก็เป็นร่วมแรงร่วมใจสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ทั้งคู่นี่ก็เจอกันบ่อยเนาะคุณดิลบากับคุณจางหลิงเฮอเพราะว่าเขาก็เป็นเหมือนกับโฆษกแล้วก็ ambassador ให้กับแบรนด์เนมไงเวลาที่เขาไปอย่างมิลานหรือว่าไปปารีสอะไรแบบนี้เขาก็ไปเจอกันบ้างเพราะว่าก็แต่ละแบรนด์เนาะเขาก็จะไปรวมตัวกันที่โน่นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าเธอก็มี connection นะคะที่หลากหลายแล้วก็ตอนนี้คุณดิลบาเองก็ประสบความสำเร็จนะคะมีเงินมีทองแบบเยอะอ่ะแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อเธอนะคะก็จะได้รับความสนใจมากๆเลยค่ะทีนี้สิ่งที่รอเนาะก็รอบทละครแบบปังแบบปังปุริเย่มากๆให้กับเธอบ้างนะคะเพราะว่าอย่างแนวเซียนเซียถ้าเราได้ดูเนี่ยแนวเซียนเซียมันจะมีความผ่านด่านเคราะห์เนาะซึ่งก็ยังมีความรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้ดันคุณดิลบาให้แบบถึงระดับที่จะต้องปังปุริเย่เพราะมันติดอยู่ที่นวนิยายต้นฉบับด้วยแล้วก็คือการที่จะเขียนบทละครเนาะแบบออกมาอย่างไรจากนวนิยายต้นฉบับมันเป็นเซียนเซียมันจะเป็นแนวแบบแอดวานจะพูดคำว่าอะไรดีแนวเชยเพื่อนๆเซียนเซียแนวเทพนิยายเนี่ยมันจะมีสูตรสำเร็จของมันอยู่แล้วมันค่อนข้างจะเชยถ้าเปรียบเทียบกับลักษณะของนวนิยายต้นฉบับที่เป็นแบบวังหลวงหรือว่าที่เป็นแบบนางเอกแก้แค้นนางเอกได้รับโอกาสฟื้นคืนชีพมาแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ยแนวเซียนเซียมันจะเป็นแนวเฉยๆนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ส่งคุณดิลบาของพวกเราจนแบบปังปุริเย่สุดๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องนี้มีคุณดิลบาอยู่เพราะฉะนั้นนะคะประสบความสำเร็จแน่นอนในเรื่องของโฆษณาอะไรที่เข้ามาแล้วก็เหล่าบรรดาแฟนๆที่เราก็พร้อมที่จะ support คุณดิลบาอยู่แล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยก็คือในการปรากฏตัวของเธอแต่ละครั้งนั้นมันสร้างความสดใสนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็อยู่บน heaven ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าคนสวยขนาดนี้อยู่ต่อหน้าเราเราก็มีความรู้สึกว่าตายแล้วนี่เรากำลังอยู่บนสวรรค์ใช่ไหมอะไรประมาณนี้แล้วก็เธอตัวเล็กมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะการลดน้ำหนักแล้วก็การคงน้ำหนักของเธอเอาไว้เนี่ยเธอทำอย่างไรนะนะคะอย่างบางดาราท่านก็บางดาราเนี่ยเขาก็เปิดเผยใช่ไหมแต่ว่าของคุณนิลบาแอดวานก็ยังไม่เจอนะคะเพื่อนๆเจอไหมเอ่ยว่าคุณนิลบานั้นเขาดูแลรูปร่างด้วยอาหารอะไรยังไงบ้างนะคะส่วนใหญ่ที่เจอเนาะก็จะมีของวิซูซินนะคะเจอแล้วแล้วก็มีของ คุณจางอี้ซีก็เจอแล้วโอ้เธอผอมมากเลยคุณจางอี้ซีแต่เธอก็บอกวิธีการรับประทานอาหารของเธอออกมานะคะแล้วก็มีน้องเจ้ารู้สื่อนะก็รู้แล้วเช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะคลายความคิดถึงคุณดิลบาได้บ้างช่วงนี้อย่างเงียบๆอยู่สำหรับซีรีส์ของเธอนะคะพวกเราก็รอให้ซีรีส์ของเธอ on air อยู่พร้อมที่จะแบบเชียร์แล้วก็พร้อมที่จะดูมากๆเลยนะคะสนับสนุนผลงานของคุณดิลบาด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ